จะไปสนใจดราม่าทำไมมีของดีก็ต้องใช้งานอยู่แล้วนะโอ้โหหลุยส์เอนริเก้ครับไม่สนใจดราม่าครับพร้อมใช้งานเอ็มบัปเป้ลงสนามอย่างแน่นอนครับมาตามข่าวนี้กันหน่อยอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก IMC ครับสื่อจากฝรั่งเศสบอกเลยว่าหลุยส์เอนริเก้กุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพร้อมใช้งานคีลิยันเอ็มบัปเป้แม้ว่านักเตะยังมีปัญหากับสโมสรนะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้ไม่ตอบรับข้อเสนอการขยายสัญญาออกไปครับซึ่งทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเองกำหนดเส้นตายไว้ตั้งแต่วันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วเอ็มบัปเป้ครับไม่มีการตอบสนองทีนี้เปเชเลยตัดชื่อเอ็มบัปเป้ออกจากการทัวร์เอเชียนะครับส่งผลให้กระแสข่าวย้ายทีมเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นแต่จนถึงตอนนี้ครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงถึงมีข้อเสนอจากทางอัลฮิลาลมอบให้แต่ว่าเอ็มบัปเป้ไม่ไปแล้วกรณีนี้เนี่ยทำให้สื่อมองว่าเปเชเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับการแอบตกลงสัญญาส่วนตัวลับระหว่างเรอัลมาดริดกับเอ็มบัปเป้นะครับล่าสุดรายงานข่าวจาก IMC บอกเลยว่าหลุยส์เอนริเก้ครับในฐานะกุนซือใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับไม่ต้องการสนใจดราม่าหรือปัญหาระหว่างนักเตะกับสโมสรด้วยการยึดมั่นแนวคิดของตัวเองครับส่งเอ็มบัปเป้ลงสนามในเกมเปิดฤดูกาลลีกเอิงในช่วงสัปดาห์หน้านะครับนี่ก็ตามครับด่านสำคัญคือการหารือกับนาเซอร์อันเคไลฟี่ประธานของสโมสรที่ตอนนี้เชื่ออย่างสนิทใจถึงการตกลงลับของเรอัลมาดริดกับเอ็มบัปเป้ซึ่งมีแนวโน้มที่ประธานใหญ่เนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของเอนริเก้ที่จะส่งลงสนามนะครับ ผิดกับหลุยส์กัมโปสครับที่ปรึกษาด้านฟุตบอลซึ่งพร้อมลงมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาและพร้อมหาทางออกก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของประธานเอ็มบัปเป้ครับโอ้หลุยส์เอนริเก้พร้อมส่งลงสนามมีของดีทำไมจะไม่ใช้ต้องใช้งานนะครับมีเอ็มบัปเป้ทั้งคนหนึ่งเนี่ย มาดูกันว่าจะคุยกันลงตัวหรือเปล่าครับหรือว่าจะมีการเกิดรอยร้าว